เมื่อทนายประมาณ กล้าด่าหนุ่มกรรชัยกลางวงแถลงข่าว มีข้อสงสัยกันทางกฎหมายว่าทนายความสามารถด่าคู่ความว่าอะไร ได้หรือไม่ เกิดเหตุการณ์ด่ากันแรงเมื่อทนายเปิดศึกกลางสื่อ ใช้คำว่าอะไรใส่คู่ความจนโซเชียลเปิดศึกกลางสื่อทันที เรียกว่าร้อนระอุกันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน แบบนี้ผิดกฎหมายไหมทนายมีสิทธิ์ด่าคู่ความได้ด้วยหรือ ตามกฎหมายไทยหมิ่นประมาทมาตราสามสองหก พูดให้เสียหายต่อหน้าบุคคลที่สามสามารถโดนฟ้องได้ ดูหมิ่นซึ่งหน้ามาตราสามเก้าสาม ด่าต่อหน้าโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ก็มีข้อยกเว้นนะ ด่าคนอื่นได้ตามมาตราสามสามหนึ่งเรียกว่า เป็นการให้ข้อมูลต่อศาลอันนี้ถือว่าเป็นผลต่อรูปคดีไม่มีความผิด สรุปง่ายๆถ้าด่าในศาลเพื่อสู้คดี รอด ถ้าด่านอกศาลหรือด่าหยาบเกินเหตุผิดแน่นอน เฮ้ยแล้วแบบนี้จรรยาบรรณของทนายความว่ายังไง ชาวเน็ตอย่างพวกเราจะรับได้ไหม แล้วเพื่อนๆคิดว่าทนายความควรมีเสรีภาพในการพูดขนาดไหนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า